พี่แม่นุชสุดเฟี้ยวบอกอารมณ์หงุดหงิดง่าย หมดอารมณ์ทำยังไงดี ใช่เลย ใช่เลยก็คือวัยเราวัย 40 บวก 50 บวกนี่เลยนะคะ ก็คือพอฮอร์โมนเพศหญิงเราลดค่ะ ฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการสร้างสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ ก็คือตัวซีโรโทนินเนี่ยมันลดลงไปด้วยใช่ไหมคะทำให้เราเนี่ยเริ่มมีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ เรื่องการนอนค่ะ พอเรานอนหลับไม่สนิทค่ะ ตื่นเช้ามามันไม่สดชื่นทำให้อารมณ์เราเนี่ยมันก็พร้อมที่จะเหวี่ยงได้ง่ายขึ้นกว่าคนที่หลับพักผ่อนเป็นปกติด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอารมณ์ที่จะทำกิจกรรมกับคู่รักมันก็ลดลงไปด้วย จากฮอร์โมนเพศหญิงเราลดด้วยส่วนหนึ่งค่ะ แล้วก็จากการสร้างน้ำหล่อลื่นในบริเวณจุดซ่อนเร้นหรือว่าน้องสาวของเราค่ะ ก็ลดลงไป เพราะว่าตัวฮอร์โมนลดพอน้ำหล่อลื่นไม่มีมันแห้งมันแสบตอนทำกิจกรรมกลับกลายเป็นว่าฝืดเคือง ไม่มีความหล่อลื่น แล้วมันเจ็บทีนี้ก็กลัวสามีอีกสามีสะกิดคือแบบกลัวกลัวจะกลับไปเจ็บแบบนั้น ก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่มีอารมณ์ที่จะทำกิจกรรมกับคู่รักค่ะ เป็นไปได้แล้วก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นทำยังไง เราไปแก้ที่สาเหตุกัน สาเหตุฮอร์โมนเพศหญิงมันลดใช่ไหมโอเคได้ เดี๋ยวทานอาหารที่คล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงเลยละกัน ที่มีสูตรโครงสร้างมีการออกฤทธิ์คล้ายกัน ชื่อไฟโตเอสโตรเจน อยู่ในอะไรบ้าง ชัดเจนที่สุดเยอะที่สุดทำการศึกษาเยอะสุดก็อยู่ในถั่วเหลืองถั่วเหลืองอาหารที่เรากินนี่เลยค่ะ แต่ขอเลือกเป็นถั่วเหลืองที่ปลูกแบบปลอดสารนิดนึง เพราะว่ายาฆ่าหญ้าที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันเป็นตัวเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะในอนาคตนั่นเอง แล้วถั่วเหลืองแนะนำเป็นไม่ตัดต่อพันธุกรรมหรือว่า non GMO ค่ะ หรือว่าถ้าขี้เกียจคิดเยอะน้องออยแนะนำมาเลยพี่จะกินตัวไหน ตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าดีเน่ฟาวพัทค่ะ ออยเลือกเอาสารสกัดถั่วเหลืองนำเข้ามาจากสเปนค่ะ เป็นแบรนด์ลิขสิทธิ์นะคะ แล้วก็เป็น non GMO ด้วย ออยเป็นคนดูใบวิเคราะห์การันตีสารสกัดด้วยตัวเองนะคะ ว่าตัวเนี้ยไม่มีสารตกค้าง ไม่มีเชื้อรา ไม่มียีสต์ปนเปื้อน แล้วก็สารพวกยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยก็ไม่มีปนเปื้อนเหมือนกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งตัวแบรนด์ลิขสิทธิ์ที่ออยเลือกเอามาใส่ในดีเน่ฟาวพัทค่ะ เขาทำการศึกษาเอาสารสกัดตัวเองนี่แหละมาทำการศึกษาสูงถึง 9 งานวิจัยเลยนะคะ ดูในเรื่องต่างๆ ปัญหาต่างๆ ที่คนวัยทองจะต้องพบเจอค่ะ ทานวันละ1แคปซูลหลังอาหารมื้อที่สะดวกได้เลยนะคะ น้องๆปักตะกร้าให้แล้วนะคะ ก็ปักโชว์พี่ๆได้เลยนะจ๊ะ